สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องน้องมายกับคุณปารีณาใช่ไหม
ครับ
แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็จะมีรายการดีเบตเยอะแยะไปหมดอ่ะพูดตรงๆรายการของไทยรัฐทีวีเนี่ยก็เด่นสุดนั่นแหละ
จบเรื่องของสมานฉันท์ไปแบบนี้เลยเหรอฮะ
จบ
<laughs> ไปต่อเรื่องดีเบตเลยอะ
เออไป คล้ายๆกับที่เขาจบขั้นตอนของเขาแหละมันก็จะจบแบบงงๆแบบนี้แหละ
เออ เออจบแบบนี้ใช่ไหม
ภาพตัดมากเลย
เออ
เออเอาห้วนๆไปเลยนี่นะ
นะคะเนี่ย
ห้วนๆไปเลย
เออเอา
เรื่องเรื่องดีเบตอ่ะแมตช์หยุดโลกล่าสุดก็คือ เอ่อไผ่กับอุ๊หฤทัยถูกไหมแต่ว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้มีทั้งใครไปบ้างล่ะฟอร์ดถูกไหม
อืม ครับครับ
ฟอร์ดคุณฟอร์ดเจอกับคุณศิระเอ๊ะ
อ่า
ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่ฟอร์ดก็เจอกับคุณศิระคุณไพบูลย์เนี่ยเจอกับ
เจอกับคุณกุ๊กจากรามคำแหง
อ่าแล้วน้องอั๋วนี่ไปเจอใครนะ
อืม
อัวเจอกับกรณิตค่ะ
อั๋วไปด้วยถูกไหม อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นไล่ตอนนี้คือ
อืม
เออก็ในเรื่องคอนเทนต์อะไรก็ว่ากันไปเรื่องของการถกเถียงกลายเป็นว่าทุกสัปดาห์ก็จะมีดาวดวงใหม่ในคณะราษฎรโผล่ขึ้นมานะอย่างสัปดาห์นี้คุณกุ๊กอะไรที่ไปสอยคุณไพบูลย์เรื่องของสวเนี่ยคนก็แชร์คลิปกันนี้อันนี้กันเยอะมาก
เขาเขาเป็นดาวอยู่แล้วแต่ว่าช่วงที่แบบการเมืองเดือดๆอะเขาอยู่ในเรือนจำพี่
อ่
อื
อืมเ
าอ่
ม
ขาโดนจับไปตั้งแต่วันที่สิบสาม
า อ่าอ่านี่แหละมันก็เลยก็เลยกลับมาแล้วของพวกเนี้ยนะมันเหมือนว่า เอ่อ ต่อให้เป็นดาวมันก็มีหลายกลุ่มนะพลอย อย่างอย่างน้องมายเนี่ย ก็ดังอยู่ระดับหนึ่งแต่พอไปออกรายการปุ๊บก็ดังเพิ่มขึ้นอีกคนก็รู้จักมากขึ้นอีกนะ
อืม อืม
เอ่อไผ่ ดาวดินเนี่ย
อืม
คนแถวบ้านเมื่อวานไปเช็คดูก็บอกเนี่ยเพิ่งได้ฟังครั้งแรก
เอ
อื
อืมเนี่ย
าเขาดังจะตาย
ม
เออใช่เนี่ยก็คือเราอยู่ในแวดวงการเมืองอยู่ข้างในเราก็จะรู้ไงว่าอ๋อบทบาทเขาเป็นยังไงแต่ว่าพอมันออกทีวีระดับประเทศฟรีทีวีเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
อืม
ครับคือน้องๆเหล่านี้เราเวลาเขาอยู่บนเวทีเนี่ยเราก็จะเห็นเขาในอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
เวลาเขามาอยู่ในทีวีเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา
ครับ
อ่าว่าแนวความคิดคำพูดลีลาต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง
อืม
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 อย่างเช่นไผ่ ดาวดินเมื่อคืนเนี่ยเราก็เห็นตัวตนจริงๆของเขา
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อ่าดุดันเหมือนอยู่บนเวทีนะ
อืม แล้วแต่เวลาขึ้นปราศัยก็ต้องแบบมีวาทศิลป์มีน้ำ
อ่าใช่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 
อืม
เสียงดุดัน
ใช่ ก็เมื่อคืนเนี่ยก็ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นคนตัดสินเองกันแล้วกันเพราะว่าหลายคนก็ก็ได้เห็นรายการอะไรเขาอยู่นะ
ครับ อืมใช่
เออใช่ไหมครับ
มันเริ่มมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลงไอ้วิธีการดีเบตแบบนี้มันมันมันจะนำพาไปสู่อะไรไหม
ครับ
นะแต่อันนี้พูดแบบเห็นใจคนทำงานด้วยกันคุณจอมขวัญก็พยายามย้ำอยู่ในรายการตลอดว่าเขาก็ทำได้เท่านี้มันก็มีเส้นบางอย่างที่เออมันทำไม่ได้จริงๆแล้วก็ก็พยายามอย่างน้อยก็เอาวะยังคุยเรื่องการเมืองอ่ะ
อืม อืม มันก็ไม่เลวไม่เลวหรอกนะฮะแม้ว่าเนื้อหาสาระมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นทางออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เขาก็มาถกกันในแนวความคิดของเขา
อืม อืม ครับ
ฝ่ายหนึ่งเชื่อแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นซักค้านมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้มันก็สร้างความเขาเรียกว่ามันมันสร้างความตื่นเต้นให้กับให้กับกองเชียร์ของแต่ละฝ่าย
ใช่
อ่า
แล้วคอนเทนต์ยาวสักเกือบเกือบชั่วโมงเนี่ยผมว่าก็เลือกมองเอาอะ
ครับ
มันก็ต้องมีจุดอะไรที่แบบเออเฮ้ยเราเพิ่งเรียนรู้สิ่งนี้เหมือนกัน
ใช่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  อืม ใช่
อืม
อย่างไผ่เนี่ยเอาจริงๆนะ ต่อให้เราทำข่าวการเมืองเนี่ยก็เพิ่งเห็นมุมนี้ของเขานะ
ใช่ใช่
ว่าอ้าว
อืม
ใช่
เอาเวลาเขาคุยหลักการเขาจะพยายามคุยไปทางนี้
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะเห็นอยู่สองเห็นอยู่สองท่าก็คือ
เออ
ท่าปราศัย
อืม
กับสองคือท่าเต้น เห็นอยู่สองท่าไม่ค่อยได้เห็นว่าแบบอ๋อโอเค
<laughs>
ถ้าเกิดเขาเป็นโดยหลักการต้องดีเบตเขาจะมาทางนี้
เอ
อืม
เอออันนี้ก็
อ
เรื่องของดีเบต
ครับ
ซึ่งก็ยังมีอยู่ยังมีต่อไปช่องเราก็มีรายการพี่เบิร์ดไอดีนันตอนดึกก็มี
คุณเอ็มก็จัดสิผมจะบอกคนให้
เอาใครดีคะ
อ่านะเป็นผมนะนะครับถ้าถ้าเป็นคุณอุเนี่ยนะ
อ่า
อาจจะต้องเชิญคุณอ่าคำผกามา
อ
อ่า
อื
ืม
มคู่เนี้ย
เขาไม่มาเขาบอกแล้วเขาไม่มา
ใครฮะใคร
คุณธรรมกาบอกไม่มาไม่ไม่ไม่ไปดีเบตที่ไหนอืมก็
ไม่มา เหรออ่า
ก็ ที่กองเชียร์หวังไว้ก็ไม่น่าจะได้เห็น
นะ
เหรอเหรอ
อ๋อแต่เห็นไหมเนี่ยมันยากจริงๆนะในการจัดคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อเดี๋ยวคิวไม่
ใช่
เออ
ตรงกันเดี๋ยวอะไรบ้าง
ภาษาสื่อเขาเรียกว่าโปรโมเตอร์นะยุคเมื่อก่อน
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่
คือเด็กๆยุคใหม่จะรู้สึกว่าเนี่ยคือ นิมิตหมายใหม่ของการเมืองที่ได้เห็นดีเบตนะแต่เมื่อก่อนนี้ดีเบตกันเป็นปกตินะแล้วก็คนที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยก็คือโปรโมเตอร์
อืม อืม
จัดมวยมันก็ต้องจัดให้มันแบบน้ำหนักเท่ากัน
ครับครับ
นะ ส่วนสูงอะไรที่มันไล่เลี่ยกันดูแล้วมันก็จะได้สนุก
อืม
อืม
ถ้าคุณคำผกาไม่มาเอาคุณช่อก็ได้
ว่าพลอยว่าเหมือนคือ คืออย่าว่าพลอยนะคะแต่ว่า เหมือนแฟกเหมือนแฟกมันอยู่คนละโลกแล้วมันพูดจากคนละฐานคิดกันนะพลอยรู้สึกว่าเออน้ำหนักมันอาจจะเท่ากันแต่ว่ามันเล่นคนละกีฬา
เข้าใจแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ได้เห็นไงว่าอ๋อเขาอยู่ในโลกแบบนี้
อืมอืม
อย่างคุณอุ๊เนี่ยสำหรับเรานะที่ได้รู้เลยว่าอ๋อเนี่ย เวลาคนในคีย์บอร์ดที่เขาพิมพ์เรื่องพวกเนี้ยไอ้เรื่องพวกแบบ ออกนอกประเทศไปซะ เรารู้แล้วว่าอ๋อ
ก็ เขาอาจจะพูดด้วยน้ำเสียงแล้วก็ท่าทีเหมือนคุณอุ
อ่าใช่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นี่เองเออเราก็เพิ่งรู้ไงมันก็มันก็มีประโยชน์บางอย่างอยู่
อืม อืมอืม
มันมันไม่ได้ไอเดียลหรอกมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวังหรอกว่าโอ้โหมันจะหาทางออกได้แต่มันมีประโยชน์บางอย่างอยู่
คือในมุมที่มัน มันได้ประโยชน์มันก็ได้ประโยชน์เอ่อมันไม่มีอะไรเสียทั้งหมดหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืม
นะน้องพลอยเชิญมาเลย
นี่แหละ
คุณคุณช่อกับคุณอุเหรอคะ
ใช่
อืม
มีหลายคู่เดี๋ยวผมเป็นโปรโมเตอร์ให้
เออ
อ่าผมจะจับมาชั่งน้ำหนักก่อน
เออ
อ่านะฮะ
ฮะ
กระซิบมาได้ค่ะ
อ่าช่วงยาวใครก็ได้เปรียบใครเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อ่าอ่า <laughs> เออ
<laughs>